สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาสอน การทอดปีกไก่บนนะครับผมให้กรอบนอกนุ่มในนะครับ มาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ ครับนี่ก็คือปีกไก่บนนะครับเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาส้อมหรือมีดแหลมๆนะครับปลายแหลมนะครับ จิ้มให้เข้าเนื้อนะครับ จิ้มเพื่อที่ได้ทอดได้ ง่ายๆนะครับ สุกในนะครับ ก็หมักด้วยเกลือนิดนึงซอสปรุงรสหน่อยแล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบนิดนึงครับ หมักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ใช้อย่างละหน่อยนะครับ ไม่ให้มันเค็มนะครับ ครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาทำกันนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ไม่งั้น ไก่จะ ไหม้นะครับผม จะไม่สุกถึงข้างในนะครับ ต้องทอดด้วยใจเย็นๆนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้มันร่อนเองนะครับ นี่ครับ บางท่านอาจจะทอดแล้วข้างในมันไม่สุกยังแดงอยู่นะครับ เนื่องจากท่านอาจจะใช้ไฟแรงนะครับ นี่ครับใช้ไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อนถึงขนาดปานกลางนะครับ ไม่ถึงกับ แรงมากนะครับ ไม่งั้น ข้างนอกมันจะไหม้นะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ การทอดไก่นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ มันจะ ทำให้สุกถึงข้างในนะครับ ครับ ทานเพลินๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ ทานได้ดีนะครับ ผมจะจิ้มกับน้ำจิ้ม สามรสนะครับ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ น้ำจิ้มหวานนะครับ โอเค แล้วก็ จะมีผักด้วยก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้หรือจะทานกับข้าวก็ได้นะครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองสุกแล้วครับ ก็เอา ใส่ตะแกรงครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับผม ได้แล้วครับ เมนู1จานนะครับ สำหรับทานกับข้าวหรือว่าข้าวเหนียวหรือว่า เป็นกับแกล้มได้เลยนะครับ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่จานนะครับ นี่ครับ ผมก็แกล้มด้วยแตงกวานะครับ แล้วก็น้ำจิ้มสามรสนะครับ ตามสูตรนะครับ ครับสุกง่ายๆนะครับ ไม่ไหม้นะครับ อันนี้เหลืองนะครับ เหลืองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามและกด ไลค์กด กำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ